ซึ่งก็อยู่ในสังคมไทย มาช้า
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้ว <laughs> ดำไม่ลงด้วย ต้องกดลงให้ครับ ลักษณะนี้เดินไปเกี่ยวตูดอีกแล้ว ยังครับยังครับยังครับ ยังยังยังไม่หยุดอีก <laughs> ติดทุกเที่ยว เกี่ยวตูด คอยคอยเดี๋ยวบางนี้เด้อคอยเดี๋ยวบางนี้เด้อ ฮะ ขี้ตมล้วนๆเลยครับ ข้างหลังยาวเป็นกิโลเลยวันนี้ โอ้โห ความมันก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วครับ แต่ว่าวันเพิ่มเติมก็คือจุดที่เทมีสองจุดนะครับจุดหนึ่งเจ้าแคทสามสามศูนย์อยู่ฝั่งนู้น จุดนี้ก็เจ้าฮิตาชิครับ ฝั่งนี้ให้เจ้าฮิตาชิเคลียร์พื้นที่ก่อนเราไปเทฝั่งโน้น วันนี้ก็เห็นมีหกล้อมาเพิ่มอีก อ่าประมาณห้าคันครับ ดูยาวเป็นกิโลเลย ไม่มีขาดสายเลยครับ พรุ่งนี้มีมาเพิ่มอีก รวมๆแล้วหกล้อ ทั้งหกล้อสิบล้อนะครับ รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณสามสิบคันครับ รวมพรุ่งนี้นะ เราจะนับนับพรุ่งนี้ วันนี้ก็มีแค่ ยี่สิบคันเท่านั้นเองครับ อ้าวติดอีกเอาเอา ติดอีกเอา โดนดันตูดโดนนัดตูด โอ้ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดครับลื่นครับ เมื่อสักครู่นี้ แหมโหดจริงๆนี่ก็เป็นบรรยากาศจุดที่เทครับ บ้านทุ่งนาคตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ บรรยากาศที่เทรถขุดสองคันฮิตาชิสองร้อยกับ แคท สามสามศูนย์ จี ซี ทางวิ่งสะดวกสบายมีรถเกรดเดอร์คอยทำทางมีรถน้ำคอย ทำ รถน้ำไม่ให้ฝุ่น มี รถแทรกเตอร์รถ ล้อเหล็กล้อยางนะครับ ประจำจุดที่เท บ่อดินก็ขุดกันสามคัน เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศบ่อดินอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถอยใส่ดินเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของเจ้าแคท สามคันเลยนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เป็นตัวเก่า ตัวนี้จะเป็นเจ้าสามสองศูนย์ จี ซี ครับสองคันอยู่ตรงนี้ โครงการขุดลอกแก้มลิงขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่บ้านทุ่งนาคแห่งนี้ กำลังมันเลย มีแต่ขี้ตมครับช่วงนี้ เล่นตมเล่นโคลนกันไปก่อน ดินกับทรายแทบมองไม่เห็นครับ มีแต่ขี้ตมอย่างเดียว อ่าเต็มแล้ว ปล่อยตัวแล้วจวด เสียตีจอดทำอะไรเอ่ย จอดแซะกระบะ ท่อดังลั่นขึ้นมา โหดโหด นี่ครับถ้ามองลงไปก็จะเป็นแบบนี้ รับบัตรรับตั๋วก่อน รับบัตรรับตั๋วแบบไม่ต้องจอดรถ ถ้าไม่ได้บัตรไม่ได้ตั๋วนี่ก็ ไม่ได้ตังค์ละครับ โอ้ฝุ่นตลบแล้วรถน้ำ หายไปไหนเอ่ย นี่ที่พักของพวกเรานะครับพักอยู่ตรงนี้ ศาลาพักญาติครับวัดป่าบ้านทุ่งนาคครับ หน้าเมนนี่แหละ เจอกันใหม่ครับช็อตเด็ดครั้งหน้าครับสวัสดีครับ